สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะเป็นไงคะ
อาจารย์ขา สายตาคนเราอะค่ะจะเริ่มเสื่อมลงมากๆในช่วงอายุเท่าไหร่เหรอคะ
โอ้ยังสาวอยู่เลยรีบถามแล้ว แต่ก็ตอบได้ค่ะ สายตาคนเราเองเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเริ่มเสื่อมก็คงนับที่อายุประมาณ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ อย่างแรกที่เราจะมองเห็นก็คือว่าเราเริ่มจะปรับโฟกัสได้ยากละ ปรับโฟกัสที่ระยะใกล้ ปรับโฟกัสที่ระยะไกลสลับไปมาแบบนี้ต้องใช้เวลา โดยเฉพาะเวลาที่เราอ่านหนังสือตัวเล็กๆเนี่ยจะทำให้เรามองเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องใส่แว่นอย่างที่เราเรียกว่าภาวะสายตายาวในผู้สูงอายุ จริงๆยังไม่สูงอายุเลยเนาะสี่สิบ เอง แต่ว่าพวกนี้มันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเราอาจจะต้องเปลี่ยนแว่นไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ภาวะที่เป็นโรคนะคะ แต่เป็นภาวะเรื่องของความเสื่อมของการปรับระยะของสายตาเราตามธรรมชาติ แต่อีกเรื่องนึงที่เราอาจจะเจอได้บ่อยๆ ก็คือว่าพอเราอายุมากขึ้นอีก เลนส์แก้วตาของเราก็จะเริ่มเสื่อมลง มีความแข็งขึ้น มีความขุ่นขึ้น เกิดภาวะที่เราเรียกว่าต้อกระจกตามมา ซึ่งต้อกระจกเนี่ยสามารถที่จะดูแลรักษาได้ ก็ด้วยการสลายต้อกระจก แล้วก็ใส่เลนส์แก้วตาเทียมเข้าไปแทนนะคะ เพราะฉะนั้นเอาจริงแล้วอย่าปล่อยให้สายตาเรารู้สึกว่าเสื่อมลงไปเรื่อยๆนะคะ เราสามารถที่จะกลับมาหาคุณหมอแล้วก็สามารถที่จะตรวจกันได้ ตรวจค้นกันได้ว่านั่นเป็นภาวะการเสื่อมตามธรรมชาติ หรือว่าเป็นภาวะการเสื่อมที่เกิดจากโรคของตาค่ะ ขอบคุณนะคะ